สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยทุกท่านวันนี้นะคะ ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ ฮานอยนะคะฮานอยสูตรของแอดสูตรของหลานค่ะทุกคนนะคะ มาดูกันเลยเนาะโอ้แตก3ตัวนะคะ เจ้าแม่แตก3ตัวตรงค่ะ ทุกคนก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะให้ดูนะคะ ลาวสตาร์แล้วก็ดาววีเนาะเอ้ยลาวสตาร์นะคะ ของวันที่13วันที่13อาจารย์ก็สายลูดนะคะ สายลูดปังตลอดเลยนะคะ ของอาจารย์ปัญญาเนาะ โอ้เสียดายนะคะ เกือบแตก3ตัวนะคะ โอ้เกือบแตก3ตัวอีหลีเลย อาจารย์ได้582เนาะมันออก158นะคะ ทุกคนนี่ลาวสตาร์ก่อนเลยนะคะ ของอาจารย์ปัญญาปังปุริเย่เลยเนาะลาวพัฒนาก็เด้งนะคะ ทุกคนเดี๋ยวแอดรีบทำแนวทางให้เพิ่งตื่นค่ะเพิ่งฟื้นนะคะ <laughs> ขอให้ปังๆกันเด้อกับทุกแนวทางนะคะ ขอให้โชคดีกันค่ะ ช่องเรานะคะก็มีหลากหลายแนวทางนะคะ แคปเอาเลยค่ะลาวสตาร์อาจารย์ปัญญาให้90นะคะ92 93 94 02 03 04นะคะเน้นไปที่93แล้วก็03นะคะ3ตัวบนนะคะให้093 693 003แล้วก็603นะคะสวยงามพระราม8นะคะอาจารย์พาอาจารย์แม่ไปเที่ยวค่ะ วันหยุดนี้นะคะอาจารย์พาอาจารย์แม่ไปเที่ยวนะคะอาจารย์บว่างค่ะทุกคน แนวทางลงให้เรื่อยๆนะคะเข้ามารับชมรับฟังได้เลยนะคะช่องของเราแต่ลาวพัฒนานะคะอาจารย์ก็ให้มาแล้วอาจารย์ว่าพาอาจารย์แม่ไปเที่ยวก่อนว่าสั่น <laughs> ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะเที่ยวให้สนุก เที่ยวให้สนุกนะคะทุกคนนะคะ เอาแคปเอาเราบอกค่ะมาดูแนวทางฮานอยของเรานะคะทุกคนแนวทางฮานอยของเราเนาะค่ะมีสูตรแอดแล้วก็สูตรหลานค่ะ สูตรแอดแล้วก็สูตรหลานเมื่อวานนี้แอดเจาะไม่เข้าเข้าแค่นอยกิจเนาะเข้าแค่นอยกิจนะคะแล้วก็แตก3ตัวนอยกิจนะคะทุกคนมีเจาะเข้าแค่นี้นะคะ เอาหรือมันจะตามตูดนะคะ ปีหน้านี่พศ เท่าไหร่คะทุกคน ฮะ86แล้วก็96บ่พศ96ถูกไหมคะ โอ้ยไม่ใช่มันจะออกเลขพศอยู่บ่ฮะ แล้วพศฝรั่งนี่ 2,500 บ่ 2,000 เท่าไหร่นะ2026บ่พศฝรั่งได้ไหม ใครรู้คอมเมนต์บอกแอดหน่อยนะคะทุกคนแอดก็หลงวันหลงเดือนหลงพศนะคะ ตามนี้เลยนะคะเสียดายนะคะแยกสายรูดเนาะ <coughs> <coughs> ขอไปนอยแยกสายรูดนะคะทุกคน เสียดายที่หลุดนอยปกตินะคะ ไม่งั้นก็เข้า7นอยนะคะ มาดูฮานอยของงวดประจำวันที่ 13 นะคะ 13 ธันวาคม 2568 เนาะ แอดให้ไปที่ 678 นะคะ 678 63 64 65 73 74 75 นะคะ 83 84 85 69 84 735 นะคะ 678 675 648 645 นะคะ 378 375 348 345 ค่ะทุกคนนะคะ ตัวนี้เป็นแนวทางนะคะ แนวทางฮานอยนะคะ สูตรของแอดนะคะ นอยกิจ 01 นอยพิเศษ 12 นอยปกติ 36 นอย VIP 01 นะคะ นอยกาชาด 45 นอยพัฒนา 23 นะคะ นอยสามัคคี 23 นอยพัฒนา 67 หลักร้อยนะคะ ให้ไปที่ 901 เนาะ หลักร้อยให้ไปที่ 901 ค่ะ สูตรรวมนะคะ ฮานอยรวมสูตรแอดนะคะ ให้ไปที่ 678 นะคะ 63 64 65 73 74 75 83 84 85 นะคะ ทุกคนเนาะ นี่นะคะ 78 เม็ดเดียวนะคะ 78 ให้ไปที่เม็ดเดียวค่ะ 67 68 นะคะ 67 แล้วก็ 97 นี่ก็กลับหัวกันเอานะคะ แอดเอามาจากตรงนี้เลยนะคะ พวกนี้ อันนี้ก็จะเป็น 3445 นะคะ 6984735 678 675 648 645 นะคะ 378 375 348 345 ค่ะทุกคนนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเลขธูปนะคะ เป็นเลขธูป อ้าว ลองดูนะคะ เลขธูป แคปเอาเลยจ้ะทุกคน เอาลองดูเด้อ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านได้นะคะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุด ลองดูนะคะ นี่ค่ะ เม็ดเดียวนะคะ แอดให้ไปที่ 78 นะคะ วัดใจ ชุดวัดใจนะคะ เข้าเด้งๆอีกบ่ค่ะ ขอให้มาอีกนะคะ ลองดูปังกันไหมเนาะนะคะ อาจจะพอได้บ้างนะคะ เมื่อวานใครได้3ตัวตรงบ้างนะคะ สาย3ตัวกรี๊ดกราดกันใหญ่นะคะ ได้แล้วต้องพักนะคะ ทุกคนได้แล้วถอยเลยนะคะ เหมือนแอดเนี่ย ได้แล้วก็พักเลยค่ะ จะไปต่อหรือพอแค่นี้บ่ค่ะ โอ้ มันมา4จริงๆเนาะ ลาวพัฒนานะคะ น่าเสียดาย นี่นะคะ นางแตก 3 ตัวตรงนะคะ 836 นอยปกตินะคะ แต่ที่เหลือเจาะไม่เข้านะคะ 9 มีทุก 9 นะคะ ยกเว้น 9 ที่ออกนะคะ มันจะตามตูดไหมต้องรอลุ้นนะคะ 68 นี่ไปนอยพัฒนา 53 ไปนอยพัฒนานะคะ 95 นอยกิจถือว่าเข้าตัวเน้นหลายตัวเลยนะคะ นี่ก็อยู่ในล็อกเน้นเนาะ มาดูนะคะ งวดประจำวันที่ 10 งวดประจำวันที่ 13 นะคะ งวดประจำวันที่ 13 โอ้ 13 14 15 16 โอ้ รัฐบาลไทยจะมาแล้วนะคะ ทุกคนเนาะ ได้ตัวไหนกันบ้างเนาะนะคะ แอดยังไม่ได้ไปดูเลขอันให้เลยนะคะ เดี๋ยวดูเลขอันให้ น่าจะยังไม่มาแล้ว มันมาวันหวยออกนะคะ เลขอัน 2 นะคะ เม็ดเดียว 692 นะคะ ทุกคน 92 62 69 24 นะคะ 692 682 169 2 925 นะคะ วินนะคะ 128 9564 เนาะ 28 528 21 421 นะคะ 95 195 92 98 298 นะคะ 91 914 65 165 68 689 นะคะ 61 681 ค่ะทุกคนนะคะ ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านได้ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ทุกคนเด้อ ไปกันให้เป็นเด้อค่ะ ได้แล้วก็ถอยนะคะ ได้แล้วก็พักเนาะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า